เรียนอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กระผมนายวรุษ เครือแก้ว นิสิตชั้นปีที่ 3 สาขามัธยมศึกษาวิทยาศาสตร์ กระผมได้จัดทำผลงานชิ้นที่ 3 คือผลงานการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์เพื่อการศึกษา โดยใช้โปรแกรม Illustrator ในการจัดทำผลงาน ข้าพเจ้าได้ออกแบบผลงาน โดยใช้โปรแกรม Illustrator ใช้เวลาทั้งสิ้น 4 ชั่วโมงในการจัดทำผลงานครับ โดยการจัดทำผลงานก็แบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลาในการจัดทำผลงานนะครับ ในช่วงแรกข้าพเจ้าได้ออกแบบและก็ศึกษาข้อมูลเทคนิคในการใช้โปรแกรม Illustrator ขั้นที่ 2 ก็คือการจัดทำผลงานโดยใช้โปรแกรม Illustrator นะครับ ความรู้สึกที่ข้าพเจ้ามีต่อผลงาน ข้าพเจ้ามีความภูมิใจในผลงานชิ้นนี้ครับ ก็เพราะว่าผลงานชิ้นนี้ออกมาสามารถใช้สีที่เหมาะสมและดูกลมกลืนเป็นอันหนึ่งเดียวกันมากขึ้นครับ ผลงานชิ้นดังกล่าวมีจุดเด่นก็คือมีการใช้สีที่โดดเด่น มีการใช้รูปภาพประกอบหรือภาพกราฟิกที่ดูสวยงามมากขึ้น และอีกทั้งข้าพเจ้ายังใช้เทคนิคการสร้างภาพสามมิติทำให้ภาพเกมกระดานมีมิติมากยิ่งขึ้น ข้อจำกัดของผลงานชิ้นดังกล่าวก็คือ ข้อจำกัดของผลงานชิ้นนี้ก็อาจจะอยู่เกี่ยวกับการจัดวางข้อความที่บางทีจะจัดข้อความยังไม่เกิดความสมดุลมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องเทคนิคบางเทคนิค ซึ่งอาจจะมีข้อจำกัดในการดราฟภาพอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ดูไม่กลมกลืนหรือยังไม่สมบูรณ์ ในการแก้ไขก็คือจะสามารถแก้ไขโดยการเรียนรู้และฝึกหัดการดราฟรูปเพิ่มเติมครับ สิ่งที่ข้าพเจ้าคิดว่าผลงานชิ้นนี้ดีอยู่แล้วก็คือด้านการใช้สี การใช้รูปภาพในการประกอบผลงาน แต่สิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับก็คือในด้านการจัดวาง layout ของข้อความของผลงาน บางทีอาจจะวางไม่สมดุลตามหลักของการออกแบบครับ ในการพัฒนาผลงาน ข้าพเจ้าจะพัฒนาผลงาน โดยอาจจะใช้เทคนิคต่างๆเข้ามาช่วยทำให้ผลงานสื่อสิ่งพิมพ์ดูมีความน่าสนใจ โดยอาจจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยทำให้สื่อสิ่งพิมพ์มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ ผลที่ได้จากการพัฒนาผลงานชิ้นนี้นะครับ ก็คือทำให้ภาพรูปการ์ตูนเมื่อขยายออกแล้วไม่มีความแตก แล้วก็ดู คือควบคุมไปกับ background ด้านหลังครับ ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เทคนิคในการจัดทำผลงานโดยใช้โปรแกรม Microsoft ไม่ขอโทษครับ โดยใช้โปรแกรม Illustrator ข้าพเจ้าคิดว่าการจัดทำผลงานชิ้นต่อไปก็จะใช้เทคโนโลยีในการประกอบผลงานครับ และสุดท้ายเป้าหมายในการจัดทำผลงานชิ้นต่อไปก็คือ ข้าพเจ้าจะใช้เทคโนโลยีใช้หลักการในการออกแบบ มาช่วยในการจัดทำสื่อสิ่งพิมพ์ชิ้นนี้ครับ ขอบคุณครับ